อันนี้ต้องยกให้เป็นเหรียญแชมป์จริงๆครับเพื่อนๆผมได้มาชุดนี้คือแบบสุดยอดมากนะครับ สุดยอดมากแล้วก็ผมก็ส่งต่อให้กับพี่ชายท่านหนึ่งไปแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่5นะครับ99ปีโรงเรียนในร้อยปี2529นะครับเนื้อทองแดงนะครับโอ้โหผิวนะเห็นไหมร่องตัวตัดปะเลยนะ เป๊ะๆเลยเห็นไหมเส้น บล็อกตัวตัด นี่ ชัดเจนนะครับผม <coughs> เห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์ตัวเดียวกันหมด โอ้โหไม่ต้องสืบครับ แท้ธรรมชาติแท้ดูง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญแท้ที่สวยมากด้วยนะครับ นี่สวยขนาดไหนเพื่อนๆลองชมนะครับ ดูครับ ดูผิวหลุงครับเห็นไหมครับ นี่เหรียญที่1นะครับพลิกมาด้านหลังครับโอ้โหเต็ม เต็มเต็ม นะครับเนี่ยผมเสียดายมากนะชุดนี้ นี่สวยคมชัด ผิวลุ้งมีมิติหรูตาแผ่นดินคมๆเต็มๆนี่เหรียญที่3นี่เห็นไหมนี่เหรียญที่4โอ้โห ผิวแบบนี้คือเก็บสะสมได้สบายเลยครับด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็น โค้ดในพิมพ์นะครับเป็นตา นกวายุพักนะครับเป็นบล็อกเป็นตาของกองกระสาบนะครับส่วนด้านบนนี่จะเป็นโค้ดตอกนะครับผมนี่ด้านบนเขาจะเป็นโค้ดตอกด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นโค้ดในพิมพ์กับโค้ดตอกนะครับ เป็นโค้ดในพิมพ์กับโค้ดตอกของ2รุ่นนี้นะครับผมของรุ่นนี้นะครับ99ปีนะครับแล้วก็จะมี99ปีมี108ปีมี111ปีนะครับเพื่อนๆของรุ่นนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังนี่จะแบบเดียวกันเลยแต่ต่างกันแค่ ปีผลิตเท่านั้นเองนะครับแต่ความนิยมสุดคือเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกปี29นะครับของรัชกาลที่5นะครับนี่4เหรียญนี้นะครับผมได้มาแบบสภาพ สวยอะคือใครได้ไปสะสมชุดนี้คือผมบอกได้เลยว่า จบเลยนะครับไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วนี่คือสวยแล้วสวย แชมป์แล้วนะครับผม สวยแชมป์แล้วก็น่าสะสมที่สุดแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ นี่คือชุดที่สวยสมศักดิ์ศรีเลยนะครับผิวลุ้งปลอดเลย ผมก็แบ่งให้พี่ชายท่านหนึ่งไปนะครับ นี่นะครับสวย แน่นอนนะครับ นี่นะครับเหรียญรัชกาลที่5ปี2529เนื้อทองแดงนะครับผม เนื้อทองแดงผิวประหลอดลุ้งเดิมๆสวยๆเดิมๆนี่คือสิ่งที่บอกได้เลยว่าพบเจอน้อยมากหลังตาแผ่นดินโอ้โหดูลุ้งเห็นไหม ลุ้งไม่ธรรมดาจริงๆนะเพื่อนๆนะเหรียญนี้นะผิวลุ้งแบบ ลุ้งแชมป์เลยนะครับลุ้งแชมป์จริงๆนะครับเพื่อนๆนี่คือผิวลุ้งแชมป์จริงๆตัวจริงเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะพบเจอได้บ่อยๆนะครับสภาพเหรียญแบบนี้ผมยอมรับว่าเป็นเหรียญที่หายากมากนะครับผม นานๆผมจะได้เจอแบบ สภาพแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็แทบจะไม่เคยเห็นสภาพอย่างเงี้ยนะครับน้อยนะครับที่จะมาแบบชุดเดียวพร้อมกันแบบนี้นะครับ เหมาะแก่การสะสมอย่างยิ่งครับชุดนี้นะครับผมนี่